สวัสดีครับ กลับมาพบกันในคลิปรายเดือน เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนนี้มีปรากฏการณ์ดาวใหญ่ย้ายอีกแล้วนะครับ ก็คือดาวพระพฤหัสประธานของดาวศุภเคราะห์จะย้ายในช่วงปลายเดือน เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยกนะครับ เฉพาะดาวพระพฤหัสให้อีกทีหนึ่ง อย่างไรเข้ามาดูภาพรวมในดวงชะตาในเดือนมีนาคมนี้กันก่อนว่า ดาวที่ส่งผลในดวงชะตาเดือนนี้มีอะไรส่งผลด้านใดกันบ้าง เรื่องใดกันบ้าง รับฟังรับชมกันได้เลยครับ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ กรรมของใครของมันวิ่งมาให้ผลของมันเอง ไม่ต้องไปผูกเวรผูกภัยกับใครหรอก หลวงปู่ล่าเขมปัตโต ฝากช่วยกดติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์คลิปให้กันด้วยนะครับ ลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ถ้าพูดถึงดาวใหญ่ๆนะครับ ส่งผลกระทบถึงดวงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัส ดาวพระราหู ดาวพระอังคารนะ ที่ว่าดวงใหญ่เนี่ยหมายถึงว่าอยู่กับเรานาน ก็เลยมองกันไปว่าดวงใหญ่เพราะมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของในของเราเนี่ยนะครับ ระยะเวลายาว ทีนี้นะ ดาวพระเสาร์มายืนเป็นเกษตรตลอดทั้งปี แต่ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ มีเกณฑ์ที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเริ่มต้นในเรื่องของการงานใหม่ๆเข้ามา ไม่ใช่ว่าจะไปสมัครงานใหม่นะ แต่หมายถึงว่างานเดิมงานประจำนั่นแหละนะครับ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาถึงตัวในเดือนมีนาคม ถามว่าดีไหมก็ต้องตอบว่าเมื่อดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับ ยืนเล็งลัคนาในมาในลักษณะแบบนี้ จะนำพาในเรื่องของ อ่าความมั่นคงของชะตาชีวิตมาให้ตัวกรกฎเองด้วย แต่ในเดือนมีนาคมนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกๆเนี่ยนะครับ ต้นต้นเดือนเรื่อยลงมาเลย มีเกณฑ์พอได้รับมอบหมายงานใหม่ๆเข้ามาแล้ว มีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ภายในองค์กร ภายในเพื่อนร่วมงานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ มีปัญหากันเกิดขึ้นได้ มีเกณฑ์ที่จะแข่งขันกันเองนะครับ ภายในองค์กรทุกๆคนเลยนะ ไม่ว่าจะทำงานส่วนตัว ทำงานองค์กร ทำงานบริษัทอะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์การแข่งขันกันเอง แย่งกันเองเนี่ยนะครับ ขึ้นได้ในเดือนมีนาคมนี้เพราะฉะนั้นลัคนากรกฎเองเนี่ยนะเวลาจะไปทำงานร่วมกับใครประสานงานกับใครเดือนมีนาคมนี้ถือว่าเหนื่อยนิดนึงนะเพราะว่ามันมีมันเหมือนแบบพอมันแข่งขันแล้วเนี่ยมันก็เลยมีความเหน็ดเหนื่อยนะครับต่างๆนานากลับเข้ามาด้วย แต่ถามว่าเกริ่นมาสักขนาดนี้จะให้ยอมแพ้เลยตั้งแต่ต้นเดือนเชียวเหรอไม่ใช่นะครับ เพราะดูจากดาวเจ้าเรือนการงานของเราเนี่ยนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของราภะอีกระลอกหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นเดือนของการต่อสู้การแข่งขัน เหมือนไปประมูลงานอะไรแบบเนี้ยแล้วได้รับชัยชนะนะครับแต่การต่อสู้มันมีตลอดทั้งเดือนไง ก็เลยมองว่าลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยพอสู้ตลอดทั้งเดือนแล้วอย่ารีบท้อไปก่อนนะเพราะว่า โชคดีนะครับจากการงานเนี่ยเข้ามาแล้วนะโชคดีจากการงานเข้ามาแล้วก็เลยให้สู้เต็มที่ลุยเต็มที่แล้วก็จะประสบความสำเร็จเพราะในเรื่องของการงานของกรกฎเองตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังเปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่งไม่ใช่แค่เดือนมีนาคมแต่ในเดือนมีนาคมนี้นะครับเขาเรียกว่าปะทะใครมาปะทะกับเราเดี๋ยวเจอของจริงนะครับเดี๋ยวเจอของแรง ได้ให้เราไปสู้กับเขานะเราเราสายสุภาพแต่หมายถึงว่าเดี๋ยวเราใช้ความพยายามนะของเราที่มีมาเนี่ยนะครับเขาเรียก น้ำนิ่งไหลลึกนะครับจะทำอะไรแล้วก็จะมีโชคดีประสบความสำเร็จเข้ามาตลอดทั้งเดือนมีนาคมนี้เลย ดังนั้นเดือนมีนาคมจึงเป็นเดือนของการฝ่าฟันอะไรก็แล้วแต่แล้วจะประสบความสำเร็จในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการงาน งานดีแล้วนะไอ้ความคำว่าเหนื่อยเราเราไม่นับนะเหนื่อยอยู่แล้วหนักอยู่แล้ว พองานดีปุ๊บมีเรื่องอะไรดีอีกในเดือนเดือนนี้ ความโชคดีไงนะครับ ความโชคดีเนี่ยนะครับเราก็ดูจากว่า มีดาวพระราหูนะพระราหูเนี่ยเป็นตัวแทนของความสำเร็จความโชคดีโชคที่ได้มาอย่างไม่คาดฝันนะครับไปซื้ออ่าลอตเตอรี่อะไรประมาณเนี้ยนะครับมีเกณฑ์มีโชคเข้ามาในเดือนมีนาคมนี้ ดังนั้นแล้วนะครับ เดือนมีนาคมจึงเป็นเดือนของความโชคดีของลัคนาราศีกรกฎด้วยครับ แต่จะมากจะน้อยอยู่ที่ บุญเดิมของเรานะครับบุญเดิมที่เคยสร้างเอาไว้เพราะฉะนั้นตัวบุญตัวกุศลเนี่ยใครสร้างอะไรเอาไว้ เดือนมีนาคมนี้เดี๋ยวจะได้เห็นโชคดีเข้ามาบ้างแล้วนะครับตามบุญเก่าของแต่ละบุคคล แต่จะดีอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ยังเห็นว่าดาวยังคงมีดาวแบบเกณฑ์เคราะห์เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเดือนมีนาคมจะเดินทางไปที่ใดระมัดระวังหน่อยนะครับขับรถให้ช้าหน่อยจะได้ปลอดภัยในทุกเส้นทาง มาดูเรื่องการเงินกันบ้าง ลัคนากรกฎเองการเงินในเดือนมีนาคมถือว่าฟื้นตัวนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เคยเสียไป เดือนนี้มีเกณฑ์ดีที่จะได้กลับเข้ามาด้วยนะครับตลอดทั้งเดือนเลยนะจะค่อยๆฟื้นไปเริ่มนับก้าวแรกเนี่ยตั้งแต่มีนาคมนี้แล้ว พอเข้าสู่ปลายปลายเดือนนะครับพระพฤหัส ดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่ให้คุณนะในดวงชะตาของกรกฎเองเนี่ยจะย้ายเรือนแล้วนะครับจะมีเหตุการณ์อย่างไรเดี๋ยวมาทำคลิปแยกกัน ดังนั้นนะครับเมื่อฟังหลายๆอย่างดูดีไปแล้วนะจะประมาทกับชีวิตก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าดาวเนี่ยแรงๆอย่างดาวพระเสาร์ดาวพระราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งนั้นดาวพระอังคารด้วย ยังคงโคจรล้อมตัวอยู่นะครับดังนั้นประมาทกับชีวิตไม่ได้จะทำอะไรให้สำเร็จนะครับทั้งการงานอะไรต้องขวนขวายบางทีหาตัวช่วยเข้ามาหน่อยนะครับ คือมันจะสำเร็จเนี่ยแต่ไม่ใช่อยู่นิ่งๆก็จะสำเร็จได้นะ มันต้องสู้ต้องลุยต้องหาช่องทางนี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้คือดาวนะครับ มีอะไรอีกเดือนนี้ถ้าพูดถึงสุขภาพของคนในบ้านบางคนนะครับไปทำงานที่ไกลไปทำงานแล้วก็ ไม่ค่อยได้พบเจอคนในบ้านไม่ค่อยได้เจอพ่อแม่ประมาณนี้ เดือนนี้นะครับยังเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ เราควรที่จะดูแลสุขภาพท่านหน่อยเพราะว่ามีเกณฑ์ว่ามีโอกาสเจ็บป่วยได้เกิดขึ้น เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้านนะครับหรือคนที่เรารัก ดังนั้นชาวกรกฎเองก็อย่าลืมดูแลนะคุณแม่คุณพ่อ หรือบางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าอาการเหงาเกิดขึ้นนะในเดือนเดือนนี้ สำหรับคนในบ้านนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักเนี่ยนะครับของชาวกรกฎเองก็มองว่า คนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วหรือว่าคนที่คบกันมาเนี่ยนะครับ จะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหน่อย นะเบื่อละเบื่อหน่ายในเรื่องของความรัก อารมณ์เหมือนประมาณว่าฉันงานก็ยุ่งฉันมีปัญหาชีวิตของตัวฉันเอง แต่ในเรื่องของความรักก็ยังมาส่งผลกระทบในตัวอีก หลายๆคนมีเกณฑ์แบบอยากจะปัดทิ้งนะครับอยากจะเลิกราออกไปเขาเรียกว่าเบื่อเซ็งอยากอยู่คนเดียวอะอารมณ์แบบนี้ แต่ถามว่าจะลุยเลยไหมจะลุยแบบว่าปัดทิ้งเลยไหมอันนี้ใจเย็นๆก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวประมาณกลางกลางเดือน อารมณ์ต่างๆจะเริ่มดีขึ้น ในภพคู่ครองคนรักนะครับหรือว่าภพปัตตนิเนี่ย เห็นว่ามีดาวบาปเคราะห์อย่างดาวพระเสาร์ยืนโคจรร่วมเรือนกับดาวศุภเคราะห์ ทั้งสองท่านนี้นะมาเจอกันทีไรปัญหาเกิด ดังนั้นแล้วกรกฎเดี๋ยวใจเย็นๆไปก่อนนะครับเพราะปลายเดือนนี้ดาวพระพฤหัสนะประธานของดาวศุภเคราะห์เนี่ยกำลังจะโคจรย้ายเรือนออกไป พอพระฤหัสย้ายเรือนออกไปเนี่ยเรียกว่า ปัญหาความขัดแย้งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นปัญหาที่มันจะต้องเลือกนะเอาคนไหนดีคนใหม่คนเก่าดีคนใหม่ก็เชิญเข้ามาไงนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยดาวพระเสาร์โคจรเข้ามาแล้วบางคนไม่มีมันนานนะโสดมานานมีเกณฑ์พบคู่ แล้วเหมือนพอพบปุ๊บอ้าวของเก่าก็ ยังคาราคาสั่งนะครับก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆทยอยปรับฟื้นดีขึ้นแล้วนะเริ่มมาตั้งแต่กลางๆเดือนหน่อยนะเดี๋ยวอารมณ์ของความรู้สึกดีๆเนี่ยจะกลับเข้ามากลางๆเดือนนะแล้วพอไปไปปลายเดือนปุ๊บก็จะ ดีขึ้นเลยนะครับดีขึ้นเลย แต่อย่าลืมนะครับว่า ดาวเสาร์เนี่ยอยู่กับเราตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ใช่แค่เดือนมีนาคม ซึ่งดาวพระเสาร์นี้นะเป็นดาวบาปเคราะห์ ดังนั้นนะครับใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักด้วยนะถ้าใครมีเกณฑ์ของความรักเข้ามานะครับ อยากจะพบเจอคนดีจริงๆเนี่ยเขาเรียกต้องทนกันหน่อยดูใจกันยาวๆ สรุปนะเรื่องรักเนี่ยจะค่อยๆฟื้นดีขึ้นขอให้ผ่านกลางเดือนไปก่อนละกัน ขออนุญาตนำคำสอนหลวงพ่อจรัญ โง่ไม่เป็น เป็นใหญ่ ยาก ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความเจริญพ้นภัยทุกประการ มีแต่ความร่ำรวยเข้ามาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ